สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน วันนี้ก็มาพบกับน้องผีนะคะ น้องผีเล่นเกมค่ะ วันนี้น้องผีมาเล่นเกม การเก็บเกี่ยวของ Groundhog ค่ะ อ่า เกมจากค่าย พี จี นะคะ ทุกคนคำเตือนค่ะคำเตือน สำหรับน้องๆที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีนะคะ ควรได้รับคำแนะนำนะทำมาเพื่อความสนุกและบันเทิงเท่านั้นเนอะโอเค มา Groundhog ครั้งนี้ ขอปรับ bet ที่ ยี่สิบ บาทค่ะทุกคน โอ้โห มาถึง มาถึงก็ มาถึงก็ยังไงคะ โอ้โห จะให้ จะให้เลยหรือเปล่า จะให้ scatter เลยหรือเปล่าทุกคน เออ ยังเกริ่นนำไม่ ไม่ขาดคำเลยค่ะทุกคน เออ มา อืมมาค่ะสิบบาทค่ะเงินรางวัลสิบบาทค่ะทุกคน เริ่มมาก็ได้แล้วสิบบาท เออ อืม คูณสองมาให้อีกค่ะทุกคน อีกหนึ่งตัวได้เปล่า อีกหนึ่งตัว อืม ได้เปล่า อีกหนึ่งตัว อีกหนึ่งตัว โอ้โห โอ้โห การเก็บเกี่ยวของ Groundhog ค่ะทุกคน อ่านผิดอ่านถูกหรือพูดผิดพูดถูกบอกกันมาได้เลยนะคะทุกคน แต่ขอเรียกว่าน้องตุ่นแล้วกันค่ะ น้องดูน่ารักดี เออ หมางุนมา คูณหกให้อีก โอ้โห เริ่มต้นถือว่าเป็นการเริ่มต้นที่ดีค่ะทุกคน มางุนมาค่ะทุกคน โอ้ คูณเจ็ดมาค่ะทุกคน คูณเจ็ด คูณเจ็ดพร้อมกับลุ้น scatter อีกหนึ่งตัวหรือเปล่า อือหือ มาดูเงินรางวัลก้อนโตค่ะทุกคน โอ้โห สี่ร้อยหกสิบบาท เริ่มต้นมาก็ดีแล้วจ้าทุกคน เออ เลขเข้ามา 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 เออ แถวบ้านเรียกมัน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 อ่า เคยได้ยินหรือเปล่าทุกคน เออ เคยได้ยินหรือเปล่า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้น้องผีด้วยนะคะทุกคน น้องผีวันนี้จะอมเงินกลับไปเท่าไหร่ อ่า มาให้กำลังใจกันค่ะ หรือคอมเมนต์มาได้เลยนะคะ อยากเห็นน้องผีเล่นเกมอะไร อยากเห็นปรับ bet เท่าไหร่ เออ หรือว่าอยากให้เติมมาเท่าไหร่นะคะทุกคน แต่บอกไว้ก่อนเลยวงเล็บไปก่อนเลยน้องผีทุนน้อยนะทุกคน อืม โปรดเมตตาให้กับน้องผีทุนน้อย อ่า กดมาให้กำลังใจน้องผีแครอทค่ะทุกคน คูณสองมาอีก คูณสองมาอีก อืม ทุกคน คูณสามมาค่ะ อีกหนึ่งตัวได้หรือเปล่า ได้ ได้เพื่อนตุ่นอีกหนึ่งตัวหรือเปล่า โอ้โห โอ้โห คูณสี่ ได้คูณสี่ไหม อืม คูณสี่มาค่ะ หกสิบสี่บาท อืม ได้หนึ่งตัวไหม อืม คูณห้ามาให้เลยค่ะทุกคน โอ้โห ตอนนี้น้องผีอมเงินได้หนึ่งพันแล้วทุกคน เอ๊ะ ไม่เบานะ ไม่เบา ถือว่าเป็นการเริ่มต้นที่ดี ช่วงเวลาเล่นของน้องผีค่ะทุกคน น้องผีเล่นตอนนี้สี่โมงครึ่ง เออ มาเช้าหน่อยวันนี้ มาเล่นเช้าหน่อยทุกคน อืม อืม หมาแครอท อืม คูณสิบให้เลยทุกคน มาจะได้คูณสิบหรือเปล่า คูณสิบให้ค่ะทุกคน ร้อยยี่สิบ อือหือ จะได้คูณสิบเอ็ดหรือเปล่า อืม ไม่ทันขาดคำค่ะ คูณสิบเอ็ดให้แล้ว คูณสิบสองมาละ ต้องได้แล้วล่ะ โอ้โห คูณสิบสองมาให้แล้วค่ะทุกคน อือจังหวะนี้คูณสิบสามไหม จะถึงคูณสิบห้าไหมทุกคน อ่ะ มาดูกัน จะถึงคูณสิบห้าหรือเปล่า อืม สิบสี่มาแล้ว สิบสี่มาแล้ว อืมคูณสิบสี่มาถึงคูณสิบห้าค่ะทุกคน โอ้โห คูณสิบห้าต้องได้แล้วล่ะ ต้องได้คูณสิบห้าแล้วล่ะทุกคน อะไรเนี่ย สิ่งที่หวังนะทุกคนสังเกตดูไหม อันไหนที่จะหวัง อันไหนที่ลุ้นนะทุกคน มักจะ <laughs> มักจะ อืม ไปนิดนึงนะอืมแต่ก็ไม่เป็นไรทุกคน เงินรางวัล super mega มาแล้วจ้าทุกคน เออ มาดูว่าเราได้เงินกันไปเท่าไหร่ โอ้โห หมา สองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง บาทค่ะทุกคน โอ้โห คูณสิบห้าก็ไม่ได้ไม่เป็นไรนะ มุดมุดมุดตุ่นมุดมาจ้า เออ อืม อีกหนึ่งตัวไหม ได้อีกหนึ่งตัวไหม ให้เพื่อนตุ่นอีกหนึ่งตัวไหมอือแอปเปิลแอปเปิลสีเขียว อืม โอ้โห มาค่ะ หัวหอมค่ะทุกคน โอ้โห ได้เพื่อนตุ่นมั้งมางุ่นค่ะ
Bitch ain't coming off the bench.
มาค่ะทุกคน ได้เปล่า อืมมันฝรั่งกับข้าวโพดค่ะทุกคน คูณห้าให้ เออ เออ
Burberry trench.
อืม มาค่ะ คูณหก
Got the hammer and the wrench.
คูณเจ็ดจะได้หรือเปล่า
Millie up the lot.
คูณเจ็ด อืม ได้ คูณเจ็ดอืม คูณแปดมาค่ะทุกคน คูณแปดขึ้นมาให้แล้วค่ะทุกคน โอ้โห มาค่ะ เออ เอาอีก เอาอีก อืม วันนี้ค่ะทุกคนมาไว แต่ได้นะ อ่า มาไวแต่ได้นะทุกคน เออ ช่วงเวลาสี่โมงนี้ก็ดีเหมือนกันนะทุกคน อือเรามาหาช่วงเวลาในการเล่นกันไหมทุกคน เออ ว่าช่วงเวลาไหนเล่นดีบ้างงี้ ช่วงเวลาไหนหนักๆบ้างเนาะ เดี๋ยวเป็นยังไงนะคะ น้องผีจะรีวิวให้ทุกคนดู เออ แต่ตอนนี้ค่ะ มา เออ น้องผีอมเงินมาแล้ว สี่พัน บาทค่ะทุกคน สี่พันแปด อื้อหือ หัวหอมมาให้อีกค่ะ คูณสิบสี่ค่ะ คูณสิบห้าได้หรือเปล่า ต้องได้แล้วแหละจังหวะนี้ คูณสิบห้า คูณสิบห้า เอา <laughs> อุตส่าห์ลุ้นคูณสิบห้าแต่ไม่เป็นไรทุกคน มา เงินรางวัลค่ะทุกคน เงินรางวัลตอนนี้เงินรางวัลเมกะ อืม น้องผีกะจะอมแบบ อมแต่ละข้างเนาะ โอ้ เงินรางวัล super mega มาแล้วค่ะทุกคน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องผีด้วยนะคะทุกคน อ่า ไม่แชร์ไม่เป็นไร แต่คอมเมนต์ให้ได้ไหม หัวใจสักดวงก็ยังดี เออ มาเป็นกรมาเป็นกร สองพันแปดสิบสี่ บาทค่ะทุกคน รางวัล super mega อือหือ ไม่เบา ถือว่าไม่เบา มาค่ะทุกคน อือ ตอนนี้น้องผี อมเงินมาแล้ว ห้าพัน บาท เออ ไม่น้อยไม่น้อยเลย มาค่ะทุกคน อีกหนึ่งตัวไหมอีกหนึ่งตัวให้ไหม อีกหนึ่งตัวให้ไหมอีกหนึ่งตัวให้ไหมโอ้โห มามาลุ้นกันค่ะทุกคนอีกหนึ่งตัวอีก มาแล้วค่ะทุกคนสามตัว มาดูการหมุนฟรีแปดครั้งค่ะทุกคนแน่น้องตุ่นสามตัวนี้ โอ้โหมาค่ะแอปเปิล คูณสามค่ะยี่สิบสี่คูณสามเจ็ดสองโอ้โหสิบสี่คูณสิบสองสี่แปด รวมหนึ่งร้อยยี่สิบบาทค่ะทุกคน โอ้โหคูณห้าให้ค่ะ คูณหกให้ค่ะ โอ้โหคูณเจ็ดมาจ้า ให้คูณแปดมาอีกเออคูณเก้าให้อีกทุกคน คูณสิบมาค่ะทุกคน โอ้โหคูณสิบเอ็ดให้ไหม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 ให้ไม่เป็นไร เออ โอ้โหทุกคน เงินรางวัลก้อนโตค่ะห้าร้อยห้าสิบสองบาทอือ เมื่อกี้ก็ลุ้นนะลุ้นคูณสิบห้าแล้วทุกคนจะขึ้นถึงคูณสิบห้าหรือเปล่าให้กัน มาค่ะบวกอีกสองเออบวกหมุนฟรีให้อีกสอง มันฝรั่งมาค่ะทุกคน คูณสิบสองขึ้นแล้วคูณสิบสองขึ้นแล้ว คูณสิบสามหรือเปล่า ได้เปล่า บวกอีกหนึ่งค่ะทุกคนโอ้โหได้หมุนฟรีอีกหนึ่งค่ะทุกคน โอ้โห number one number one เลย อือ คูณสิบสามมาจ้า เออคูณสิบสี่ อีกเออคูณสิบห้าทุกคนรอบนี้คูณสิบห้าต้องได้แล้วแหละคูณสิบห้าต้องอือนึกว่าคูณสิบห้าจะแจกแล้ว อือ โอ้โหทุกคน คือลุ้นอยู่นะลุ้นคูณสิบห้าอยู่นะ มาดูเงินรางวัลรวมค่ะหมุนฟรีรวมรวมสิบเอ็ดครั้งค่ะทุกคนหนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่บาท สู้ต่อค่ะทุกคนสู้ต่อ ตุ่นมดตุ่นมดตุ่นมด ปรับเบ็ดเลยทุกคน ขอปรับสู้อ่า สู้ขาดใจสี่สิบบาท มาค่ะ ตุ่นมดตุ่นมด มาอีกหรือเปล่ามาอีกหรือเปล่าเออเออให้แหละให้แหละจังหวะนี้อืมให้แหละให้แหละให้แหละมีไหมอืม โอ้โหทุกคนมาคูณสองให้อีก คูณสามให้ค่ะเออคูณสี่มาจ้า คูณห้าหรือเปล่าไม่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 อืม มาค่ะแปดการหมุนฟรีค่ะทุกคน โอ้โห มาหัวหอมค่ะทุกคนคูณหก คูณ เจ็ดไหมคูณเจ็ดไหม คูณเจ็ดอืมคูณเจ็ดมาค่ะทุกคน โอ้โหสองร้อยยี่สิบสี่บาทคูณแปดเออร้อยเก้าสิบสอง คูณเก้า โอ้โห คน คูณสิบค่ะ โอ้โห คูณสิบเอ็ดมาให้ โอ้โห ทุกคน น้องตุ่นของเรา มาดูเงินรางวัลก้อนโตค่ะทุกคน ตอนนี้เงินรางวัลก้อนโต หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่บาท อือหือ หมุนฟรีรอบนี้ เออ คูณสิบสอง คูณสิบสาม เออ คูณสิบสี่อืม ยังยังทุกคน ยังยังยัง ยังนะ โอ้ ยังไม่ถึงคิวของคิวสิบห้าเลยทุกคน หมุนฟรีแปดครั้งค่ะทุกคน สองพันเก้า เอ้ย รวม สองพันเก้า ห้ามสองบาทค่ะทุกคน มีการเออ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 ด้วย วันนี้น่ะ ทุกคนน้องผีกะว่าจะมาอมเงินสักหมื่นหนึ่งอะ ห้าร้อยทะยานไปหมื่นเลยก็ก็ว่ากันไป โอ้โห ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องผีด้วยนะคะทุกคน คอมเมนต์มาค่ะทุกคน ไม่รู้จะคอมเมนต์อะไร คอมเมนต์ว่า สู้ๆก็ยังดีทุกคน เออ โอ้โห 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 ตุนมด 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 ตอนนี้น้องผีอมเงินไป เก้าพันสาม แล้วทุกคน เก้าพันสาม แล้วจะหมื่นละ จะหมื่นละ จะหมื่นละ อีกนิดเดียว อีกนิดเดียวจะหมื่นละ อือหือ มา จะหมื่นละนะ จะหมื่นละ ขอ ขอเถอะ ขอเถอะ ขอ อยากได้สักหมื่นหนึ่งนี่ขออม มาจ้า มาจ้า อีกตัวหนึ่ง อีกตัวหนึ่ง นั่นไง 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 ไม่ให้ผิดหวังจริงๆ สี่ตัวแหละ ต้องได้สี่ตัวแหละ จังหวะนี้ สี่ตัวแหละ สี่ตัวแหละ จังหวะนี้ ต้องได้แล้วแหละ ต้องได้สิ ต้องได้สี่ สี่ตัว อือสามตัวไม่เป็นไรค่ะทุกคน มาดูหมุนฟรีแปดครั้งค่ะ แอปเปิลเขียวมาจ้า ยี่สิบบาท อืม คูณสองให้อีกร้อยหกสิบทุกคน โอ้โห มาค่ะทุกคน มาลุ้นกันค่ะทุกคน คูณสามให้ค่ะ หกสิบ อืม จังหวะนี้คูณสี่ต้องได้ เออ คูณสี่ให้อีกแปดสิบบาททุกคน อืม มาค่ะ คูณห้าให้หนึ่งร้อย เออ คูณหกให้ร้อยเก้าสิบสองบาท คูณเจ็ดให้ได้ไหม โอ้ ไม่เป็นไรค่ะทุกคน มาดูการหมุนฟรีแปดครั้งของเราในรอบนี้ได้เท่าไหร่ได้หกร้อยสิบสองบาทค่ะทุกคน ก็ยังดีก็ยังดี แต่ถึงหนึ่งหมื่นไหมก่อน ไม่ถึงหนึ่งหมื่นไม่กินข้าวเลย ตอนนี้ ไม่กินข้าวเย็นเลยทุกคน เออ ไม่ถึงหนึ่งหมื่นไม่กินข้าวเย็นนะทุกคน มา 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 มาไหม อืม ทุกคน มาไหม มาไหม จังหวะนี้ ต้องมา เพื่อนตุ่นต้องมาแล้วล่ะ เพื่อนตุ่นต้องมาแล้วล่ะ หนึ่งหมื่นแล้วทุกคน ตอนนี้หนึ่งหมื่นแล้ว โอ้ค่อยๆแตกไปค่อยๆแตกไปอ่ะ เออเออค่อยๆสะสมค่อยๆสะสม ตอนนี้น้องผีอมเงินไปแล้วหนึ่งหมื่นบาทแล้วทุกคนได้กินข้าวแล้วค่ะ โอ้โหภารกิจพิชิตหนึ่งหมื่นก็มาเออ เรามาทำแคมเปญกันเถอะทุกคนอืมอีกตัวไหมจ๊ะอีกตัวไหมจ๊ะอีกตัวไหมจ๊ะตอนนี้ตอนนี้อือหือ อีกไหมอีกไหม อีกตัวหนึ่งไหมลุ้นอยู่นะลุ้นอยู่นะรออยู่นะอืมข้าวโพดมาค่ะทุกคนรออยู่นะอือ อีกตัวนึงอืมมาค่ะพริกหยวกพริกหยวกพริกหยวกเออ คูณเก้าคูณสิบก็มา ตัวตุ่นมาไหมก่อนเออ ตัวตุ่นตัวตุ่นตัวตุ่นจ๋าตัวตุ่นจ๋า อืมรอคูณสิบห้าอย่างเดียวแล้วล่ะตอนนี้อะอ่ะอ่ะรอคูณสิบห้าแล้วล่ะตอนนี้อืมแครอทค่ะทุกคน เออตัวตุ่นไหมตัวตุ่นไม่หวังแล้วมั้ง ตัวตุ่นไม่หวังละหวังคูณสิบห้าค่ะทุกคน เออหวังคูณสิบห้าล่ะ หวังคูณสิบห้าค่ะทุกคน มาให้อีกเปล่าอืมแอปเปิลคูณสิบห้าแตกให้นะคูณสิบห้าต้องแตกนะจังหวะนี้คูณสิบห้านะคูณสิบห้าค่ะทุกคนโอ้โหมาแล้วคูณสิบห้าค่ะจากที่รอกันมาเนิ่นนานเออ โอ้โหคูณสิบหกให้ค่ะคูณสิบหกให้เยอะๆเลยเออรอคูณสิบห้าไปใช่ไหมสิบหกแตกให้เลยค่ะสิบเจ็ดเป้าเออไม่เป็นไรอย่างน้อยคูณสิบห้าให้ก็ยังดีค่ะทุกคน อืมมาดูเงินรางวัลค่ะทุกคน คูณสิบห้าให้แล้วค่ะทุกคนพอใจแล้วเอออมเงินหนึ่งอมเงินหนึ่งหมื่นก็ถือว่าพอใจแล้วในวันนี้ค่ะทุกคน ตอนนี้มาดูยอดรวมกันดีกว่าว่าน้องผีอมเงินไปเท่าไหร่ค่ะทุกคนโอ้โหละเงินรางวัล super mega ค่ะ มาค่ะทุกคนมาลุ้นกันค่ะว่าจะได้เงินเท่าไหร่เออ สี่พันห้าร้อยยี่สิบแปด บาทค่ะทุกคนอืมตอนนี้น้องผีอมเงินไป หนึ่งหมื่นสี่พันสามร้อย บาท ทุกคนคือแบบคูณสิบห้าก็แตกให้แล้วเป้า หนึ่งหมื่น ให้แล้วทุกคนฝากเอ้ยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามก็ได้ด้วยนะคะทุกคน อย่าลืมนะคอมเมนต์ให้กำลังใจกันด้วยนะคะแล้วน้องผีจะทำให้คลิปมันดีขึ้นดีขึ้นค่ะแล้วเจอกันในคลิปต่อไปค่ะทุกคน แบ ผีหลอกแล้วแหว